วันนี้วันที่ เจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ ปลีกวิเวกมา พักผ่อน ตั้งเต็นท์ ปักกลดอยู่ณ ข้างคลองน้ำ บ้านเหลือง หรือเกาะ ป่าสมณวิเวก <coughs> เป็นชื่อใหม่ ป่าเกาะสมณวิเวก หรือสถานที่ปฏิบัติธรรม สมณวิเวก เป็นสถานที่ ติด กับไร่ป่ามะขามของโยมตุ๋ย โยมตุ๋ยนิมนต์มา พักปักกลดที่นี่ห้าวัน เพื่อสวดมนต์ภาวนา ศรัทธาของโยมตุ๋ยว่าเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ ไร่แก่สวนของตนเอง จึงนิมนต์พระมา พักปักกลดอยู่ข้างๆสวน แต่คนละ คนละภูเขา เขาลูกนี้ติดกับ อีกด้านหนึ่งทิศตะวันตกจะเป็นป่า มะขามของโยมตุ๋ยก็เป็นเขาอีกลูกหนึ่ง เป็นเขาสองลูก แต่เขาลูกนี้เป็นเขาอยู่กลาง เป็นเกาะกลางน้ำเขื่อน เขื่อนลำกงตำบลวังทะดี แต่ พื้นที่เป็นพื้นที่อยู่ในเขตของตำบลทะด้วง <coughs> แต่เป็น ยอดเขื่อน เป็นปลายเขื่อน เป็น พื้นที่อยู่เหนือเขื่อน ก็ประมาณ สองโลได้ จากหน้าจากจากหน้าเขื่อน มาถึงมาถึงจุดนี้ประมาณสองโลได้ ก็เลยเป็นพื้นที่นะล้ำเข้ามาอยู่ในเขตของตำบลทะด้วงติดกับห้วยชวานห้วยตลาด น้ำเขตนี้ก็ยังอุดมสมบูรณ์เพราะน้ำเขื่อน น้ำเขื่อนหนุนขึ้นมา น้ำเขื่อนดันเข้ามาหนุนขึ้นมาก็เป็นคลองน้ำที่ยังมีน้ำไหลรอบเกาะแห่งนี้อยู่ <coughs> ก็มาตั้งแต่วันที่ห้า เมษายน ถึงวันที่ เก้า วันที่สิบตอนเช้าก็จะกลับวัดละ ช่วงที่มา ปรากฏอยู่ ก็ได้ นะได้ทำกิจ อันเป็นพรหมจรรย์ของตนเองเพื่อไม่ให้ เวลาผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ เพื่อให้เกิดประโยชน์อย่างยิ่งกับการเวลาที่มาอยู่ที่นี่ห้าวัน ด้วยการเจริญภาวนา จิตตภาวนา ศึกษา คำว่า การบำเพ็ญภาวนา หรือแต่ก่อนนั้นเขาชอบเรียกติดปากว่าเจริญกรรมฐาน ก็ถูกค่ะ ใช้คำพูดที่ผิด แต่จริงๆแล้วก็ไม่ไม่ผิดไปทั้งหมดนะก็มีส่วนถูกบ้าง เจริญ เจริญกรรมฐาน เจริญในที่นี้ก็รู้อยู่แล้วมันมีความหมายในตัวอยู่แล้วไม่ต้องแปลก็คือความ คืบหน้าไป ไม่มีคำว่าถอยหลัง มีการเพิ่มพูนซึ่งความสมบูรณ์ สมบูรณ์บริบูรณ์ทางด้านจิตใจ เขาว่าเจริญเนี่ย สติสมบูรณ์ สติสัมปชัญญะสมบูรณ์สมาธิสมบูรณ์ ปัญญาสมบูรณ์นี่เขาเรียกว่าความเจริญหรือเจริญ เจริญกรรมฐานมาแปลตัวเราว่ากรรมฐาน คือทำให้เจริญ นี่ กรรมแปลว่าการกระทำ นะ ฐานแปลว่าที่ตั้งของ สติ และที่ตั้งของจิตที่กำหนด ที่กำหนด นะที่กำหนดที่ตั้งของจิต แห่งการรู้ นะนี่คือแปลตรงให้ตรงตัวไปก่อน <coughs> เพราะว่าธรรมชาติของจิตหรือสัจธรรมของจิตเนี่ยคือทำหน้าที่แค่รู้นะ รู้ แค่รับรู้เฉยๆ โดยจิตล้วนๆเลยจะไม่มีการ <coughs> ไม่มีการปรุงแต่งเองโดยธรรมชาติของจิต โดยปราชญ์ทั้งหลายก็ยกย่องว่าจิตเป็นพระภัสสรคือจิตที่เป็นปกติของจิต ไม่มีถ้าไม่มี ไม่มีขันธ์ห้าเข้ามาครอบงำ ไม่มีขันธ์ห้าเข้ามาครอบคลุม หรือไม่มีกิเลสเข้ามาครอบคลุม <coughs> จิตก็จะเป็นพระภัสสรคือหนึ่งเดียว บริสุทธิ์ บริสุทธิ์ จิตตปริสุทธัง ธัมมัง สมาธิอุชุกายังสัมมา สัมมาสมาธิสัมมาทิฏฐิ จิตที่มีความคิด ยังชื่อว่าอยู่ในระหว่างการปรุงแต่งจิตที่ไม่มีความคิดถือว่า จิตไม่มีการปรุงแต่ง จิตที่มีความคิดยังถือว่ายังมีขันธ์ห้าอยู่ แต่จิตที่เป็นพุทธะคือจิตที่ไม่มีการปรุงแต่ง แต่สิ่งที่เข้ามาปรุงแต่งจิตก็คือกิเลสนั่นแหละหรือขันธ์ห้าบ้างกิเลสก็เรียกขันธ์ห้าก็เรียก แต่ทีนี้เรามาเจริญกรรมฐานนะ ก็คือทำให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ทำจิตไว้กับ ทำจิต ไว้กับลมทำจิตไว้กับกาย สองอย่างที่เรียกว่ากายในกาย กาย ไปประโยคแรกหรือกายคำแรก ประโยคแรกเรียกกายคตาสติคือกายนอก กายกายในก็คืออานาปานสติ คือลมหายใจเข้าออก สิ่งเหล่านี้เป็นที่ตั้งของสติ โดยสำนวนภาษาธรรมของสติปัฏฐานพูดว่า กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน กายนี้ก็สักแต่ว่ากาย ไม่ใช่บุคคลตัวตนเราเขา กายนี้ก็สักแต่ว่ากาย กายคตาสติกายานุปัสสนาสติปัฏฐานคือกายนี้ คือฐานที่ตั้งของสติ ลม เป็นฐานที่ตั้งของสติคืออานาปานสติ จิตก็เข้าไปยึดอยู่กับลมด้วย จิตก็เข้าไปรู้อยู่ในกาย รูปกายเนี่ยนี้ด้วยรูปกายนี้ จิตก็เข้าไปรับรู้ซึ่งกายนี้เข้าไปรับรู้ซึ่งลมนี้ และจิตก็เข้าไปรับรู้สังขารคือการปรุงแต่งหรืออารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น สังขารคือที่เข้ามาปรุงแต่งจิตจิตก็รับรู้แล้วก็ไม่ได้รับรู้อย่างเดียวด้วย ไปกับเขาก็มี จิตเนี่ยไปกับการปรุงแต่ง เรียกว่า จรไปกับเขาเลยก็ว่าได้จิต จิตที่เป็นพุทธะแท้ๆจริงก็คือ ไม่หวั่นไหว ไม่เคลิบเคลิ้มไปกับการปรุงแต่ง ถ้าจิตนั้นยังมีการไปกับการปรุงแต่งหรือล่องลอยไปกับการปรุงแต่งหรือเป็นไปตามอำนาจแห่งการปรุงแต่ง จิตนั้นยังไม่ได้เป็นจิตพุทธะ เป็นจิตที่สัมพันธ์กับ กิเลสมาร ยังเป็นจิตมารอยู่นะที่เขาเรียกว่าขันธมาร ยังเป็นจิตมารอยู่ ขันธมาร ถ้าจิตนั้นออกจาก ขันธมารได้เมื่อไรจึงเป็นพุทธะ จิตนั้นถึงเป็นจิตที่พุทธะ ออกจากขันธมารได้เมื่อไร หรือออกจาก อุปทานขันธ์ได้เมื่อไรจิตนั้นถึงจะเรียกว่าเป็นจิตพุทธะ ถ้าจิตนั้นยังคล้อยไปตามอำนาจของกิเลสอยู่จิตนั้นยังเป็นมาร จิตเนี่ยเป็นได้หลายอย่างนะเป็นปีศาจก็ได้ เป็นยักษ์ก็ได้เป็นมารก็ได้เป็นเทวดาก็ได้ จิตเนี่ย แล้วแต่สิ่งที่เข้าไปเสกสรร สิ่งที่เข้าไปแปลงรูปสิ่งที่เข้าไปปรุงแต่งเนี่ย มันคืออะไร ถ้าเป็นกิเลสก็คือ จิตยังเป็นกิเลสมาร ถ้าจิตนั้นไป ยึดอยู่กับ รูปขันธ์เวทนาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ ก็ยังเป็น จิตขันธมาร จิตพุทธะคือจิตที่หลุดพ้นจากอำนาจแห่งขันธ์ห้า ไม่มีอุปทานขันธ์อะไรอีกจิตนั้น เพราะเป็นจิตที่สัมพันธ์กับสติและสมาธิ จึงทำให้จิตนั้นหลุดพ้นได้จิตนั้นต้องสัมพันธ์กับสติสัมปชัญญะและสมาธิ ปัญญาเมื่อไรจิตนี้ก็จะหลุดพ้นจาก กิเลสมารขันธมาร เมื่อหลุดจากขันธมาร หลุดจากกิเลสมารเมื่อไรจิตนั้นถึงเป็นพุทธะถ้าจิตตอนนี้จิตยังจิตของพวกเราปุถุชนน่ะยังอยู่ใน การควบคุมและอยู่ในอำนาจของมารอยู่คือกิเลสมารและขันธมาร จึงเป็นพุทธะยังไม่ได้ โดยเดิมแท้เขาว่าจิตเป็นพระภัสสรคือบริสุทธิ์ผุดผ่องแต่เมื่อจิตนั้นดูถูกดึงเข้าไปอยู่ใน การปรุง การเสกสรรการแปลงรูปต่างๆให้เป็นไปในอำนาจของมารจิตนั้นก็จะเป็นมารอยู่ เป็นมารแบบถูกครอบงำ จิตจึงจึงกลายเป็นมารไป แต่จิตหลุดจากอำนาจของกิเลสมารเมื่อไรอย่างที่กล่าวนั่นแหละก็จะเป็นพุทธะได้เช่นเดียวกัน เป็นได้ทั้งมนุษย์ เป็นได้ทั้งมารเป็นได้ทั้งพรหมเป็นได้ทั้งเทวดา เป็นได้ทั้ง ภูตผีปีศาจ จิตเนี่ย ถ้า จิตปุถุชนเนี่ยเขาเรียกว่าจิตวิญญาณ จิตที่ยังมีความรู้สึกโกรธเกลียดชิงชังอาฆาตพยาบาทอยู่เรียกว่าจิตวิญญาณ เรียกว่าจิตวิญญาณ จิตที่หลุดพ้นจากการปลุกอำนาจกิเลสมารทั้งหลายจึงเป็นจิตพุทธะ เป็นจิตวิมุตติหลุดพ้น เป็นจิตที่หลุดพ้น จากอำนาจสิ่งเหล่านี้และจึงเป็นจิตพุทธะ ดังนี้ การบรรยายเรื่องคำว่า เจริญกรรมฐาน ขอยุติไว้เพียงแค่นี้ตามภูมิ ความรู้ภูมิภูมิจิตภูมิธรรมเพียงแค่นี้ก่อนโอกาสหน้าถ้า มี ถ้ามี สภาวะธรรม มีความ รู้สึกที่ดี ที่จะพูดอะไรอะไรได้ พูดธรรมะได้พอที่จะคิดออก โดยแปลงมาเป็นสำนวนโวหารพูดออกมาเป็นภาษาคน ให้คนฟังเพื่อให้เข้าใจซึ่งใช้ภาษานี้เป็นสื่อ สื่อเพื่อแสดงให้เห็นให้รู้ ถึง ความหมายของธรรมที่ปรากฏแก่ดวงจิต เหมือนพุทธะที่ปรากฏ ในดวงจิตของสิทธัตถราชกุมารดังนี้